น้ำพริกเผานรก มะม่วงอ่อน มะเขือพวง ยอดมันปูค่ะ วันนี้นะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะเคจะทำน้ำพริกเผานรก นี่ค่ะ ก็อันดับแรกก็ต้องเอาพริกไปคั่วก่อนพริกหอมกระเทียมเอาไปคั่วให้เหลืองเลย พริกแห้งก็ให้เขามีสีแบบออกดำๆหน่อยดำๆไม่ไหม้อ่ะ เวลามาตำพริกเผาแล้วมันจะหอม พอคั่วหอมแล้วเราก็เอามาใส่โถเลยโถปั่น ใส่โถปั่น ใส่โถปั่นแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำปลา น้ำตาล ผงชูรส แค่นั้นแหละค่ะ แล้วก็ปั่น ปั่นพอละเอียดอย่างเงี้ย แล้วก็เอามาใส่กระปุกไว้ ต่อจากนั้นเราก็เอามาล้างผัก ล้างผักก็มีมะม่วงอ่อนมันเป็นมะม่วง มะม่วงแก้วโบราณอ่ะอ่อนๆอ่ะเอามากินกับน้ำพริกเผานรกอ่ะอร่อยมาก เพื่อนๆลองไปกินดู ลองไปทำดูนะ คือน้ำพริกเผานรกก็ทำให้มันมีรสชาติหวานหน่อยเพราะว่าถ้ามันเผ็ดเกินก็ไม่ไหวมันแสบท้อง ต่อจากนั้นเราก็เอามากินกับ มะม่วงอ่อน แล้วก็มะม่วงอ่อนอ่ะคือจะต้องยังไม่เข้าฝัก ถ้าเข้าฝักแล้วมันจะไม่อร่อย อันเนี้ยยังไม่เข้าฝัก เอามาผ่าซีกผ่าซีกแล้วก็ล้างน้ำตัดหัวออกไม่งั้นยางมันเยอะ เดี๋ยวยางมันจะกัดปาก แล้วก็มะเขือพวงดิบๆเลยไม่ต้องต้มอ่ะกินดิบๆเนี่ยแหละอร่อย ต่อจากนั้นก็ยอดมันปู ยอดมันปูเนี่ยอร่อยต้นเนี้ยมันดีไม่หวะไม่ฝาด อร่อยมากลูกสาวชอบกิน นี่ค่ะน้ำพริกเผานรก กินกับมะม่วงอ่อนมะม่วงแก้วโบราณแล้วก็มะเขือพวงยอดมันปูค่ะ